ไม่อยากพลาดข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ทางด้านสุขภาพ อย่าลืม Subscribe ช่อง Healthy Kare เพื่อนแท้ดูแลสุขภาพไว้นะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Healthy Kare เพื่อนแท้ดูแลสุขภาพ ช่องที่จะนำความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้านนะครับ มาดูกันครับว่ามันมีสาเหตุจากอะไร เรามีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง และท่านที่เป็นแล้วจะมีการฟื้นฟูรักษาได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสาเหตุของตัว ผมร่วง ผมบางกันก่อนเลยครับ สำหรับสาเหตุของปัญหาผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน มันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ เช่น หนึ่ง ก็คือในเรื่องของความเครียดครับ เกิดจากความเจ็บป่วยในเรื่องของเกิดจากการผ่าตัดนะครับ หรือมีการไข้เป็นระยะเวลานานทั้งการมีบุตรนะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ท่านมีโอกาสที่จะผมร่วงได้ด้วยนะครับ ภาวะความเครียดทางจิตใจนะครับ หรือแม้กระทั่งการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วนะครับ ยิ่งในภาวะปัจจุบันนะฮะ ดูในช่วงของภาวะของโควิดนะ ในเรื่องการเมืองเขาอีกอาจจะทำให้หลายคนเครียดนะครับ เกิดอาการที่ผมเนี่ยมันก็อาจจะร่วงเกิดขึ้นได้นะครับ เป็นปัญหาจากฮอร์โมนนะครับ ที่เกี่ยวกับภาวะเรื่องของไทรอยด์นะฮะ ไทรอยด์ที่เป็นลักษณะของไทรอยด์เกิดเป็นไทรอยด์สูงหรือฮอร์โมนของไทรอยด์ต่ำจนเกินไป เป็นผลให้เกิดปัญหาผมร่วงได้อีกเช่นกันนะครับ ยาบางชนิดครับที่เราทานเข้าไปมันส่งผลให้กับเรื่องของผมเรามีโอกาสร่วงได้นะฮะ การแพ้ยานะบางคนมีการแพ้ยาแพ้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราทานเข้าไป มันส่งผลกระทบให้ผมร่วงได้อีกเช่นกันนะครับ หรือแม้กระทั่งครับที่เราเห็นบ่อยๆเลยนะครับ นี่ก็คือกรณีที่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ และต้องไปรับการฉายแสงฉีดรังสีอะไรต่างๆนะครับ แน่นอนครับผมร่วงเนี่ยอันนี้ก็คือเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ แต่คนทั่วไปถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นเรื่องของความเครียดเรื่องของปัจจัยเรื่องของฮอร์โมนนะ การติดเชื้อบางอย่างนะครับ การติดเชื้อบางอย่างนะครับ เช่นเรื่องของซิฟิลิสนะครับ เอช ไอ วี หรือแม้กระทั่งการที่เราเป็นเริมนะ เป็นเริมตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุทำให้เกิดผมร่วงนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยผิดปกตินะครับ หรือภูมิคุ้มกันต่ำนะ มีปัญหาหรือกลายเป็นเรื่องของภูมิแพ้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มันต้องรักษาและดูแลจากภายในนะครับ บางคนครับเกิดเป็นโรคที่เรียกว่าโรค ดี แอล อี นะครับ หรือเป็นโรคทางด้านภูมิคุ้มกันทางด้าน เอส แอล อี ต่างๆนะครับ มีผลกระทบต่อเรื่องของผมร่วงและศีรษะล้านโดยตรงนะฮะ คนที่มีภาวะเรื่องของโลหิตจางนะครับ เพราะโลหิตจางมันเป็นการนำเนาะ นำสารอาหารต่างๆไปหล่อเลี้ยงตามร่างกายนะครับ แน่นอนครับ ตัวเส้นผมเราก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเมื่อมีสารอาหารไปไม่ถึงนะครับ ในเรื่องของรูขุมขนต่างๆนะครับ มันก็ทำให้เกิดผมร่วงได้เช่นกันนะครับ เส้นผมถูกดึงรั้นนะฮะ ดึงหรือการผูกแน่นจนเกินไปนะครับ ผูกแน่นจนเกินไปก็มีผลท่านผูกผมแน่นจนเกินไปเหมือนเป็นการดึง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 ทุกวันนะครับ ตรง รากผมนะครับมันก็ถูกดึงถูกดึงขึ้นก็ส่งผลให้เกิดผมร่วงได้อีกนะครับการบิดการม้วนหรือการดึงนะการทำผมบ่อยๆการทำผมบ่อยๆนะดึงพวกเนี้ยนะครับก็เกิดปัญหาได้นะครับและ บางท่านอาจจะเป็นที่เกิดจากกรรมพันธุ์นะครับพวกรูขุมขนมันไม่เปิดนะนี่คือสาเหตุหลักๆใหญ่ๆนะครับซึ่งก็มีหลายข้อเลยทีเดียวนะครับ อาการนะอาการที่เราต้องสังเกตอาการที่เราต้องสังเกตว่าเอ๊ะมันเริ่มมีอาการเรื่องของผมร่วงแล้วสังเกตได้ยังไงบ้างนะครับ หนึ่งก็คือเราต้องสังเกตอาการนะครับอาการที่เกิดขึ้นบ่อยๆกับคนที่มีประเภทผม ที่เกิดอาการผมร่วงก็คือที่พบส่วนใหญ่ก็คือ ผมร่วงกลางศีรษะนะผมร่วงกลางศีรษะอย่างผมเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องผมร่วงนะผมบางนะครับและจะค่อยๆหลุดไปนะรวมถึงมีอาการหลุด ออกมาแค่การดึงเบาๆเนี่ยแค่ดึงเบาๆเนี่ยก็หลุดแล้วนะเพราะว่าไอ้ตัวรากผมมันไม่แข็งแรงนะครับรูขุมขนมันกว้างมันจะเกินไปนะครับส่วนของอาการปกติของผมร่วงก็จะหลุดเป็นหย่อมๆนะหลุดเป็นหย่อมๆเป็นหย่อมๆไปนะครับก็คือเส้นผมจะหลุดร่วงได้อย่างรวดเร็วนะครับผมจะหายไปเป็นวงกลมหรือเป็นหนักของวงรีนะครับรวมทั้งอาจจะมีอาการที่สะท้อนมาว่าร่างกายเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของตัวระบบสารอาหารต่างๆเรื่องพวกเล็บพวกมือต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของสีการเปราะแตกหักง่ายนะครับคราวนี้ครับเมื่อเป็นแล้วมันจะดูแลรักษายังไงนะครับการรักษาเนี่ยถ้าในทางการแพทย์แน่นอนแล้วครับถ้าสมมติเป็นหนักผมก็ต้องไปหาแพทย์นะครับแต่โดยปกติสิ่งที่แนะนำให้ทำกันก็คือหนึ่งก็คือการใช้ยานะหรือใช้แชมพูในการที่จะกำจัดพวกเชื้อรานะเชื้อราที่อยู่บนหนังศีรษะของเรานะครับมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับลดเรื่องของความเครียดต่างๆนะครับการฉีดสเตียรอยด์นะการฉีดสเตียรอยด์อันนี้ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันนี้เป็นเรื่องของเรานะครับก็คือเช่นนะครับนุ่มนวลกับผมนะครับของคุณมากขึ้นนะก็สระผมดูแลผมทานอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายมีโปรตีนมีวิตามินต่างๆเพื่อที่จะเข้าไปดูแลร่างกายของเราแข็งแรงนะครับเกิดสารอาหารต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะเกิดลักษณะของถ้าเป็นเยอะๆนะครับท่านอาจจะใช้วิธีการผ่าตัดในการที่จะปลูกผมนะครับหรือการตัดย้ายนะครับในส่วนของหนังศีรษะนะครับจากตรงนี้มาปลดตรงนี้นะครับเพื่อทำให้ท่านมีบุคลิกที่ดีขึ้นนะครับแน่นอนอย่างที่ผมบอกแล้วนะปัญหาเรื่องของผมร่วงเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาก็เออผมมันหายไปแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าความไม่สบายใจหรือความภูมิใจในตัวเองมันลดน้อยลงนะครับเข้าสังคมก็เกิดความไม่มั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นครับเป็นแล้วก็ต้องดูแลรักษาไปครับนอกจากนั้นครับในส่วนของ เอ่อ สิ่งที่ผมว่ามาแล้วนะครับวันนี้ครับทาง Healthy Kare ครับเรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่มาตอบโจทย์ คนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะครับเป็นผลิตภัณฑ์งานวิจัยนะครับที่ เป็นลักษณะของสูตรนะครับทางด้านอายุรเวชจากเกาหลีนะครับใช้สมุนไพรนะครับในการที่จะเป็นส่วนผสมกว่า ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลเรื่องของท่านที่มีปัญหาผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้านนะครับ ตัวนี้ครับที่ทาง Healthy Kare เลือกนำมาที่จะจัดจำหน่ายนะครับและช่วยแก้ปัญหาให้กับท่านก็คือ ดร H นะครับ Hair Tonic นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากดรเจลนะครับเป็นสูตรลับพิเศษนะครับหนึ่งเดียวของโรงงานที่นำสมุนไพรไทยและสมุนไพรจากตำรับยาอายุรเวทของเกาหลีนะกว่า ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับรวมถึงสารอาหารของเส้นผมนะครับมาสกัดนะใช้ใช้วิธีการสกัดนะครับและหมักในแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เดือนนะครับเพื่อดึงเอาสารสกัดเหล่านี้ออกมานะครับดึงคุณสมบัติต่างๆออกมานะครับจนได้คุณค่ารวมถึงสารอาหารที่จำเป็นต่อเส้นผมนะครับและกระตุ้นการเกิดของรากผมใหม่ด้วยนะครับก็คือตัวนี่ฮะ ดร H นะครับ Hair Tonic Herbal and Vitamin นะครับส่วนประกอบหลักๆอย่างที่บอกเนาะมีวิตามินมีสมุนไพรรวมๆแล้วกว่า ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับคราวนี้ครับเรามาดูตัวที่เป็นไฮไลท์นะไฮไลท์มีอะไรบ้างนะครับ สมุนไพรตัวแรกนะครับที่ เป็นส่วนผสมนะครับของเอ่อ Hair Tonic Spray ตัวนี้นะครับ Herbal and Vitamin นะครับก็คือตัวสารสกัดจากขิงนะครับสารสกัดจากขิงนะครับมันช่วยกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนนะไหลเวียนของเลือดนะครับ ไปเลี้ยงรากผมได้ดียิ่งขึ้นนะคือเมื่อเมื่อเมื่อเกิดการไหลเวียนของตัวเลือดดีนะครับสารอาหารมันก็ไปถึงรากผมนะครับไปถึงเส้นผมของเรานะครับจากงานวิจัยพบว่าสามารถกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมครับได้ในเวลาเพียง ยี่สิบแปด วันนะครับ ยี่สิบแปด วันก็สามารถจะช่วยกระตุ้นช่วยกระตุ้นให้เกิดรากผมใหม่เกิดขึ้นได้นะครับ ตัวที่สองก็คือสารสกัดจากใบกระเมงนะครับสารสกัดจากใบกระเมงนะครับมีงานวิจัยนะครับที่เปรียบเทียบใบกระเมงกับยาที่ชื่อว่ามิโนซิดิลนะฮะพบว่าครับ ตัวนี้ฮะตัวสารสกัดจากใบกระเมงเนี่ยนะฮะ ช่วยกระตุ้นให้เกิดรากผมใหม่นะครับแตกต่างกันนะครับเพราะนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับเมื่อไปเทียบกับพวกที่เป็นตัวยานะครับตัวนี้ช่วยกระตุ้นให้เกิดรากผมใหม่ไม่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามองในมิติของธรรมชาติแน่นอนครับเราเป็นมนุษย์เนาะการที่เราใช้สารที่ธรรมชาติก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าการที่เราไปใช้สารเคมีต่างๆนะครับมีส่วนผสมของโปรวิตามิน บี ห้า นะครับซึ่งแน่นอนครับโปรวิตามิน บี ห้า เนี่ยมันช่วยบำรุงเส้นผมนะครับไม่ให้ขาดหลุดร่วงได้ง่ายนะครับส่วนหนึ่งก็คือตัวสมุนไพรไปช่วยกระตุ้นให้เกิดรากผมใหม่นะครับเกิดการไหลเวียนของโลหิตต่างๆนะครับ เมื่อตรงนี้ดีแล้วส่วนที่ต้องเติมเข้าไปก็คือป้องกันการขาดหลุดเลี่ยงด้วยนะครับหนึ่งก็คือกระตุ้นให้เกิดการรากผมใหม่สองก็คือป้องกันนะครับช่วยบำรุงไม่ให้เกิดการขาดและหลุดร่วงได้ง่ายยิ่งขึ้นตัวโปรวิตามิน บี ห้า นะครับเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของการบำรุงเส้นผมนะครับเราอาจจะเห็น เห็นโฆษณาในทีวีต่างๆเนาะเรื่องของโปรวิตามิน บี ห้า เนี่ยหลายๆแชมพูนะครับหลายๆครีมนวดนะครับก็ใช้ตัวนี้เป็นส่วนผสมนะครับใน Hair Tonic ตัวนี้ก็มีโปรวิตามิน บี ห้า ที่จะช่วยบำรุงเส้นผมเช่นกันนะครับ Milk protein นะฮะหรือโปรตีนจากนมนะครับโปรตีนจากนมนะครับก็จะช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้นะครับก็เป็นสูตรที่นำเอาโปรตีนจากนมนะครับเส้นผมเราเนี่ยเป็นเรื่องของโปรตีนนะเพราะฉะนั้นเราก็เติมเต็มโปรตีนเข้าไปนะครับทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับลดการขาดหลุดร่วงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตัวต่อมาก็คือกรดอะมิโนนะตัวกรดอะมิโนนะครับเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะของเส้นผมของเรานะครับกระตุ้นให้เส้นผมเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะครับและลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะครับมันก็มีกรดอะมิโนเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะครับ และ ที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นวิตามินนะเป็นวิตามิน อี นะครับแน่นอนครับวิตามิน อี เราจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเอามาทำในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของตัวบำรุงนะตัววิตามิน อี ครับมันมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับที่จะมาทำร้ายเส้นผมนะครับทำให้เส้นผมเราเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็มีน้ำหนักนะครับก็มีการเติมวิตามิน อี เข้าไปด้วยนะครับและนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของสารสกัดแล้วก็วิตามินที่ใส่เข้าไปในตัว hair tonic ตอนตัวนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีนี่เยอะเลยนะฮะ นี่ส่วนผสมนี่เยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะฮะ นี่ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ข้อมูลไว้ให้เพิ่มเติมนะครับผมสรุปให้นะครับที่เป็นตัวไฮไลท์ที่เป็นตัวไฮไลท์ส่วนผสมหลักๆนะครับก็คือตัวสารสกัดจากขิงนะครับตัวนี้ช่วยกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดนะครับไปเลี้ยงรากผมได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีงานวิจัยพบว่าสามารถกระตุ้นให้เกิดรากผมใหม่ภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับก็ลองพิสูจน์กันดูนะสารสกัดจากใบกระเมงนะครับตัวนี้มีงานวิจัยเปรียบเทียบกับที่เป็นตัว สารเคมีนะครับว่าช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเกิดใหม่ของเส้นผมได้ไม่มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็เอาธรรมชาติไปใช้น่าจะดีกว่านะครับมีส่วนผสมของของโปรวิตามิน บี ห้า นะครับที่ช่วยบำรุงและลดการขาดหลุดร่วงนะครับวิตามิน อี ครับต้านอนุมูลอิสระนะครับในการจะทำร้ายเส้นผมทำให้ผมนุ่มมีน้ำหนักนะครับมีส่วนผสมของกรดอะมิโนนะกรดอะมิโนเนี่ยก็เป็นส่วนผสมหนึ่งนะฮะในใน ในเส้นผมของเราเพราะตัวนี้ก็ไปเติมเติมตัวนี้ก็จะเข้าไปเติมเต็มนะฮะตัวเส้นผมนะครับทำให้ผมเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นและลดการขาดหลุดร่วงนะครับนอกจากนั้นครับก็มีส่วนผสมที่เป็นตัวโปรตีนจากนมนะครับโปรตีนมันก็เสริมให้ตัวเส้นผมเราแข็งแรงนะครับลดการขาดหลุดร่วงนะครับผลิตภัณฑ์ครับ Hair Tonic Spray Herbal and Vitamin นะครับ Concentrate ตัวนี้ครับมีการจดแจ้งทะเบียนเรียบร้อยนะครับหมายเลขจดแจ้งนะครับหมายเลขจดแจ้ง อย.นะครับ เลขที่ เจ็ดสามขีดหนึ่งขีดหกสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่งห้าศูนย์สาม นะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ท่านดูนะครับว่าหมายเลขอย.เป็นเลขอะไรนะครับหลายๆคนครับก็มีโอกาสนำตัว Hair Tonic ตัวนี้ครับไปลองใช้ดูแล้วนะครับผลตอบรับเนี่ยก็ดีมากเลยทีเดียวนะครับบางคนก็เอาไปใช้นะครับภายใน ยี่สิบแปด วันภายใน หนึ่ง เดือนภายใน หนึ่ง ขวดนะครับก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะและก็หลายๆคนครับเกิดความประทับใจนะครับใช้เป็นชุดที่เห็นผลจริงเลยนะครับวันครับวันนี้ครับนอกจากว่าผมทาง Healthy Kare จะมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับตัว Hair Tonic ตัวนี้แล้วครับยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านทุกคนนะครับที่เห็นคลิปนี้และสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับของ Healthy Kare นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับของ Hair Tonic Spray นะฮะ Herbal and Vitamin Concentrate ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นเป็นอย่างนี้ครับแนะนำให้ท่านทดลองดูก่อน หนึ่ง ขวดนะครับซึ่งปกติ หนึ่ง ขวดเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับและพิเศษมากๆนะครับสำหรับแฟนคลับ Healthy Kare นะครับท่านซื้อได้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะจัดส่งฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับทดลองใช้ดูก่อน หนึ่ง ขวดนะครับถ้าท่านต้องการแบบเห็นผลนะซึ่งแน่นอนครับขวดนี้มันอาจจะใช้ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับซึ่งถ้าท่านต้องการแบบเห็นผลนะผมแนะนำให้ท่านใช้ชุด สาม ขวดนะฮะสามขวดท่านไม่ต้องซื้อ สาม ขวดนะท่านซื้อแค่ สอง ขวดพอนะครับแต่เราจะแถมให้ท่านอีก หนึ่ง ขวดนะครับเพราะฉะนั้นครับโปรโมชั่นชุดเห็นผลครับท่านซื้อเพียง สอง ขวดเราแถมให้อีก หนึ่ง ขวดนะครับจากปกติราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับท่านซื้อได้เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าชุดเห็นผลนะซื้อ สอง แถม หนึ่งนะราคาปกติ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทท่านซื้อได้เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับและท่านที่ต้องการที่อยากจะเห็นผลแบบถาวรเลยจริงๆนะครับท่าน เอาไปใช้สักหกเดือนนะครับแนะนำไปใช้สักหกเดือนนะแต่ท่านก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบที่เป็น หก ขวดนะครับเพราะเรามีโปรโมชั่นให้ครับว่าชุดเห็นผลแบบถาวรนะครับท่านซื้อสี่ขวดนะท่านซื้อสี่ขวดนะครับเราแถมให้ท่านอีกสองขวดนะครับจากราคาปกติ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับท่านซื้อได้เพียง สามพันห้าร้อย บาทนะครับย้ำนะครับชุดเห็นผลถาวรนะครับซื้อสี่ขวดแถมสองขวดราคาปกติ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทท่านซื้อได้เพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเลือกดูครับว่าชุดไหนจะเหมาะสมกับท่าน ท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะลองดูชุดไหนครับลองดูชุดทดลองหนึ่งขวดนะครับราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ท่านอยากจะได้เห็นผลจริงๆนะครับท่านซื้อชุดเห็นผลไปเลยนะครับรับซื้อสองแถมหนึ่งราคาปกติ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทท่านซื้อได้เพียง ห หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับและถ้าอยากให้ผมมีความแข็งแรงเนี่ยผมไม่มีปัญหาผมร่วงเลยนะผมไม่แทบจะไม่มีนะครับ เห็นผลแบบถาวรนะครับก็ซื้อชุดสี่ขวดแถมอีกสองขวดท่านได้ไปถึงหกขวดนะครับในราคาเพียง สามพันห้าร้อย บาทนะครับคราวนี้ครับวิธีการใช้ใช้ยังไงนะตัวสเปรย์ตัวนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ท่านดูนะครับเราก็แกะมันออกมาเนาะมันก็ได้เป็นขวดแบบนี้นะครับนี่ขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมนะครับมิลลิลิตรนะฮะ นะฮะขวดประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับก็ใช้ได้ก็ประมาณหนึ่งเดือนแหละนะครับวิธีการใช้นะครับ อ่ะใช้ยังไงครับฉีดพ่นลงบนหนังศีรษะวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับหลังจากนั้นนวดเบาๆครับเพื่อให้เกิดผลได้ดียิ่งขึ้นนะครับวิธีการนะแล้วก็ฉีด สมมติท่านมีปัญหาเนาะท่านก็ฉีดไป ฉีดไปเนาะ อ่าแล้วก็คลึงเบาๆคลึงนวดเบาๆคลึงนวดเบาๆอย่างนี้นะฮะ นวดเบาๆอย่างนี้นะครับ บริเวณที่หนังศีรษะของท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางท่านก็ฉีดไปก็ทำอย่างนี้นะ แล้วก็นวดเบาๆนวดเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นกระตุ้นหนังศีรษะนะครับกระตุ้นหนังศีรษะแล้วตัวสารอาหารนะที่อยู่ในในตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับมันจะได้ซึมเข้าไปในตัว หนังศีรษะของเราเข้าไปในรากผมนะครับเข้าไปเติมเต็มมันก็จะเหมือนเราเติมปุ๋ยนะเติมปุ๋ยเติมสารอาหารให้กับตัวรากผมของเราเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นนะครับก็แนะนำให้ท่านนะครับที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะครับตัวผลิตภัณฑ์ Hair Tonic Herbal and Vitamin Concentrate นะครับจาก ดอกเตอร์เจลนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงผมบางศีรษะล้านนะครับชุดทดลองครับขนาดหนึ่งขวดครับใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะฮะราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทท่านซื้อได้เพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ถ้าท่านต้องการชุดแบบเห็นผลนะครับซื้อแบบนี้สองขวดครับเราแถมให้ท่านอีกหนึ่งขวดนะครับราคาปกติ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทท่านซื้อได้เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับและถ้าท่านที่ต้องการอยากจะให้ให้เห็นผลถาวรครับท่านซื้อชุดเห็นผลถาวรครับซื้อสี่ขวดครับเราแถมให้ท่านอีกสองขวดราคาปกติ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทครับท่านซื้อได้เพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ทั้งหมดนี้ครับท่านสามารถสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ healthy care dot com นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ท่านด้านล่างนี้นะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยหรือนะครับติดต่อผ่านเข้ามาทาง ไลน์ at healthy care นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก สาม แปด เจ็ด เก้า สอง สอง ห้า สาม นะครับเป็น call center ของ Healthy Kare ที่จะช่วยตอบปัญหาทางด้านสุขภาพให้กับท่านครับความรู้ดีๆทางด้านสุขภาพพร้อมทั้งผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางศีรษะล้านครับคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืม Subscribe และแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ